หนึ่งหยดแค่หนึ่งหยดนะครับทาในทั่วใบหน้า รูขุมขนกระชับครับ นี่ทาโชว์ทาโชว์ทาโชว์ วิตซีโอเป็นโรชั่น ต่อไปต่อไป ได้หาไม่เจอตัวเองวันนี้นะครับผมพ่อค้าบอกเลยนะว่าถ้าใครก็แล้ว แต่ที่ไม่ได้รางวัลไปนะครับผมหรือว่าไม่ได้วิตามินซีไปใช้และอยากมีผิวหน้าที่ดีนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อหรือว่าใครที่สนใจสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับผม ตัวนี้กำลังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศผมตัวนี้1อาทิตย์พูดเลยว่ายอดขายไม่ต่ำกว่า 5,000 กล่องตัวนี้นะครับใครใช้ดีนะฝากบอกต่อ
ตายโหง
นะตัวเองผู้หญิงผู้ชายใช้ได้นะครับ ต่อตีเลยหนึ่งกล่องหาง่ายๆกันเลยนะ คุณพ่อค้าจะขออนุญาต แกะให้ดูข้างใน ค่อยๆค่อยๆ
ชอบว่าให้แต่เพื่อนนิสัยไม่ดี
นะครับจะส่งตอนไหนก็ได้นะตัวเอง
มาค่ะ
มีบอกหมดนะส่วนผสมนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างนะ
พรุ่งนี้น้องใหม่จะมา
ไม่มีสติกเกอร์นะทุกอย่างนะครับผมล้วนมีมาตรฐานนะครับ หน้าตาแบบนี้
บอกนิสัยไม่ดีด่าเพื่อน
ข้างในขวดเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะ เห็นคุณบุ๊กนะเห็นคุณ บุ๊ก จะเอา ฝากเลยนะโด่งดังละ
แฟนไม่อยู่หนีบ้านเธอ
มีใครไม่ฝากไหม ตรงนี้นะ
มาจับไปหา มาจับไปบอก
ใครจะไม่ สามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้นะครับไม่ทำให้เครื่องสำอางเป็นคราบ ไม่ทำให้เครื่องสำอางเยิ้มไหลด้วยหลับสมดุลผิวหน้าไม่ทำให้หน้ามันด้วยเวลา แต่งหน้าแล้วน่าจะเนียน น่าจะเป็นหน้ามากนะ วิตามินซีไบโอเฟโลชั่น
สวัสดีอภิญญานะคะ
ใครที่ยังไม่เชื่อว่าใช้ดียังไงนะไปดูใน เพจได้นะครับผมไป ดูใน
ก็ไม่สวยหรอกโกโก้แต่ก็มี อันนั้นนะ
แพรรี่พายน้ำฟรีอีกเยอะ
จะพูดว่าอะไรดีล่ะ จะพูดแบบให้เกียรติเพื่อนก็คือมีแฟนแต่ถ้าพูดแบบไม่ให้เกียรติเพื่อนก็คือ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ใครอยากได้ของฟรีนะ
มีผัว
ขอหัวใจหน่อย
อุ๊ฟ
เดี๋ยวจะมีแป้งรันแจกด้วย
มึงอะไรเคียวอีโบฉันติดนิสัยความเป็นเครียวมาจากพวกเธอนะคะ
อุบลยังไม่มีตัวแทนนะครับต้องสอบถามได้เลยนะหรือว่าถามจาก dealer ได้เลยนะครับ
ใสๆมีหนวดครับ
ราคา380 บาทส่งฟรีอีเมลถึง 5 เมษายนนี้ เดี๋ยวขอเขียนเกมแป๊บหนึ่ง
จะกูเล่นเกมแต่กูก็ไม่เคยได้ของรางวัลจักเทื่อ
ขอเขียนเกมแป๊บหนึ่งใช้แล้วค่ะใช้ดีไหมคะ อยากลองอยากลองเตรียมตัว
เชี่ยกันคิวไม่เท่ากัน
เห็นคุณรับนะครับ เดี๋ยวปาร์ตี้คุณลุกมาจากไหนเนี่ย ยังไม่ได้ทายยังไม่ได้ทายรอสักครู่รอสักครู่ เป็นคนที่ได้รางวัลไปแล้วได้คนละ1รางวัลเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมีแจกแป้งรันด้วยเมื่อกี้เราทานวิตามินซีโชว์เห็นปะดูได้เลยว่าหน้าใสมากแค่หยดเดียวเห็นผลไม่เชื่อต้องลอง
แข่งกันได้นะโกโก้แข่งกันได้นะคะงานนี้แข่งกันได้
ไม่เคยใช้ต้องลองนะครับ เซรั่มดีเราแนะนำมาให้ดูแล้วนะครับ
โอ้สิวขึ้น
ของไม่ดีเราไม่กล้าเสนอนะ
แล้วก็จะเป็นลุคเบาๆ
เขียนแล้วนะคุณหนูยุ้ย อยากลองอยากลองอยากลองสามารถสอบถามจากตัวแทนที่ขึ้นข้างหน้าได้เลยนะครับผมสนใจคนไหน
อันไหนดีนะคะ
ตามถูกโฉลกกับคนไหน
อันนี้สำหรับคนที่ไปงานบาเนียมายืมได้นะ อีนี่ซื้อมาตั้งนานแล้ว
ขอแจกขอเขียนเกม
ซื้อมาแต่กูเป็นพี่เลี้ยงค่ะมายืมได้ มีเยอะเลยค่ะ
เอาเปลี่ยนหน่อยได้เปลี่ยนหน่อย
อันนี้ก็มีนะ ไม่ได้มาขายของนะคะ
ใจเย็นนะ
หรือจะเป็นหูอย่างนี้ก็ได้
เห็นนะครับเห็นคุณเบียร์นะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ พี่เกมนะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับกำลังเขียนเกมอยู่ วันนี้พ่อค้าแจกเยอะนะ
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นใส่นี้นะคะ
เรามาทายดอกไม้ในมือพ่อค้าดีกว่าทายถูกรับไปเลยวิตามินซีไบโอเฟสโลชั่นนะครับ
โอ้ยหีแตกเวอร์ ก็แพ้นี่มีผัวแล้วยังแอบกินกับอีแจ๊บ
ได้คนละ 1 รางวัลเท่านั้นนะอยากแจกใจมาให้ทุกคนได้นะครับ
อีโก้ คิดดีๆนะคะ อีแจ๊บอะแอบจิกแฟนกูอยู่นี่ เออ เราเห็นไหม
เดี๋ยวต่อไปแจกแป้งรันดีปะ
เราจะเปลี่ยนจากลุคนะคะ เป็นอันนี้เป็นอันนี้
แป้งดีที่สุดเลยนะ
ไม่ได้ขายของค่ะเอฟให้ยืม เนี่ย อันนี้แต่ก็ใส่ปลอกคอหมา
ทายมาว่าดอกไม้ชนิดใดอยู่ในพ่อค้าทายถูกรับไปเลยวิตามินซีไบโอเฟสโลชั่น1
เพื่อรู้ว่ามีเจ้าของแล้ว นั่น
ขวด
ได้ปะ
ถ้าได้แล้วมาที่บ้านเลยกุหลาบผิดนะครับ
ไม่มีฮีค่ะก็เลยไม่ต้องขายแล้วน้องโกโก้
กุหลาบผิดนะน้องเต่า
สงสัยก็ต้องไปวิ่งมาอยู่สำราญแข่งกับโกโก้แล้วแหละงานนี้
ดอกชบาผิดนะครับดอกชบาผิดนะ
มวยโกโก้สดเหล่าขาวปานว่าน้ำเปล่าวะสัน ยอมแล้ว
ดอกรักผิดดอกส้มผิดกุหลาบผิดดาวเรืองเฟื่องฟ้า ผิดนะครับ
โอ้ย โอ้ยถุงมือไม่ได้ใส่วะ
บัวผันผิดนะจ๊ะ และตัวผิดนะ
เดี๋ยว
เร็ว
มีเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะ มายืมได้ค่ะไม่คิดตังค์
เขาไก่หน้าวัว ดอกคูณลั่นทมผิดนะครับ บานไม่รู้รอยผิดใบให้
อุ้ยได้
ดอกไม้ชนิดนี้มันเป็นดอกไม้ที่เป็นพวงปะ ดอกเป็นพวงปะ โอเค ดอกไม้ชนิดนี้ออกดอกแบบเป็นพวง
ตอแหลจักกิด
เป็นพวง
จักกิดตอแหล
ใบให้ขนาดนี้แล้ว
สำรานก็ร้านนมไงทำเป็นจำไม่ได้
ดอกบานที่เลยพี่อิงผิดนะ พี่อิงนนท์เอาวิตามินซีไปส่งให้แล้วนะครับ4 ขวดนะ
กู
ตอนแรกสั่ง 2 แล้วก็มี 2 4 ขวดนะครับผมให้
มารับกูสิบักเอฟ ถ้ากูตื่นนะ
คะแนนไปส่งให้แล้วนะ ลีลาวดีดอกเฟื่องฟ้าบุญรักษาดอกเข็มผิดนะครับดอกบัวผิดนะครับผม
วันนี้มาในธีมที่ไม่มี แฟนไม่อยู่นะคะ เป็นธีมหมาค่ะ
แต่วิตามินซีไบโอเฟสโลชั่น 1 ขวดนะครับผมเซรั่มอีดีตัวนี้เลยน้ำใสๆแต่ว่าเด่นเรื่องบำรุงไม่ว่าจะผิวสภาพไหนนะครับผมหน้ามันมันมากรูขุมขนกว้างโดยเฉพาะรอยดำรอยแดงลองสังเกตดูนะพ่อค้าใช้เองแล้วและการันตีที่พูดไปเลยว่าใช้แล้วเห็นผลเพียงแค่หยดเดียว
ก็คือจะมีหูแล้วก็ปลอกคออย่างชัดเจน วันนี้ไม่ได้มาแต่งหน้านะคะขี้เกียจ เกลียดล้าง ไม่ได้
กล้วยไม้นะครับผิดนะ ไว้เตียนผิดทานตะวันเป็นพวงไหมล่ะ ปะโถ ดอกเข็มผิดนะครับผิดนะราชพฤกษ์ผิดนะครับ เฟื่องฟ้าผิดนะ
รัดหีแตกแล้วกูจะสวย
หน้าวัวผิดนะครับ
มึงล่ะบักเอฟควยดึกๆมาหามแข่งอะไรเดี๋ยวนี้
เกมต่อไปพ่อค้าจะขอแจกของนะเกมต่อไปขอแจกของนะครับ
รู้ไหมว่าเพื่อนลำบากตัวเองนะ มาหามแข่งดึกๆ เอาอันไหนดี
กล้วยไม้เล็บมือนางดอกชัยพฤกษ์ ต่อไป พ่อค้าจะแจกทองหนึ่งวงนะ แจกฟรีๆกดแชร์ไปเลย ราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ดอกสีชมพู
มีอะไรอีกเนาะ
ดอกส้มม่วงผิดนะครับ
อุ๊ย มีมง
แถมไปด้วยแถมไปด้วย แถมไปด้วยดอกเนี้ยสองอย่าง ดอกมะเขือพวงผิดดอกสีเหลืองเหลืองผิด <laughs> ดอกสีเหลืองเหลือง <laughs> เนี่ยลองดูดิเมื่อกี้ทาวิตามินซีโชว์เห็นปะสังเกตรู้ปะว่าหน้าใสขึ้นเมื่อกี้ทาโชว์เลย พูดเลยว่ามันเห็นผลเลยไม่ต้องรอ อยากสวยชาตินี้ใช้วิตามินซี ใส่ชื่อเล่นด้วยนะครับผมกติกาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
มาเอาเด้อเล่
ช่วยๆกันนะ
เล่เอากล้องมายืมถ่ายรูปหน่อยนะ
กดแชร์เพจวิตามินซีด้วยได้ดีเลยนะเผื่อจะมีของแถมด้วย
เอามาให้อยู่ขอนแก่น เดี๋ยวขับไปเอา ขี่รถไฟไปเอา
พวงชมพูเกือบดอกคูณผิดนะครับดอกคูณดอกคูณดอกคูณผิดนะ
เปลี่ยนลุคก่อน
มะลิผิดนะครับ ดอกคูณผิดนะ
ว้ายอุ๊ย หนักกูว่าแล้ว
เล็บมือนางผิดนะจ๊ะ
แม่งเอ้ย
ผิดนะผิดนะ
เราจะใส่เป็นหูกระต่ายนะคะ
ท้าให้ดูใหม่อีกรอบนึงเผื่อไม่เชื่อ
เป็นหูอีหญิงงามนะคะ หูไม่มีแค้ว
โยนให้ดูเลย
<laughs>
ซึมดีมาก
เน็ตหลุดไหมเนี่ย อันนี้อันเดียวไม่สู ถ้ามีผู้หญิงดูอยู่นะคะ กูรบกวนถามหน่อย ถ้าไม่ได้เจาะหูมีวิธีการยังไงติดอันนี้ให้อยู่เนี่ย ถ้ามีผู้หญิงดูอยู่นะคะ กูรบกวนถามหน่อย ถ้าไม่ได้เจาะหูมีวิธีการยังไงติดอันนี้ให้อยู่เนี่ย ติดอย่างนี้เหรอ โอ๊ยโป๊ะ ถ้ามีผู้หญิงดูอยู่นะคะ กูรบกวนถามหน่อย ถ้าไม่ได้เจาะหูมีวิธีการยังไงติดอันนี้ให้อยู่เนี่ย ติดอย่างนี้เหรอ โอ๊ยโป๊ะ ถ้ามีผู้หญิงดูอยู่นะคะ กูรบกวนถามหน่อย ถ้าไม่ได้เจาะหูมีวิธีการยังไงติดอันนี้ให้อยู่เนี่ย โอ๊ย <coughs> มาป่วยมาป่วยมือนี้ แต่งหน้ากันนะ สักหน่อยดีกว่า